สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ เช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับ ก็ตั้งแต่ตี 3 ตี 4 มาแล้วล่ะนะครับ ฝนก็เข้าที่จังหวัดบึงกาฬ ในเวลานี้ 6 โมงเศษก็ยังอยู่ที่บึงกาฬ เซกา บึงโขงหลง แล้วก็ตอนบนของนครพนม สำหรับวันนี้นะครับ บ่ายนะครับ ก็ยังมีฝนเช่นเคยนะครับ ทางภาคอีสานตอนบนเราก็จะมีทางบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี แล้วก็ทางอีสานตอนล่างก็จะมีแถวจังหวัดที่มีรอยต่อกับเขมรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ บ่ายและค่ำ แต่ฝนวันนี้เบาบางกว่าเมื่อวานนะครับ วันนี้เบาบางลง เมื่อวานนี้ทำความสะอาด รื้อแล้วก็ตัดต้นบวบทิ้ง เพราะว่าต้นมะพร้าวต้นนี้มันขึ้นไม่ได้ มันโดนเถาบวบ เครือบวบรัด เมื่อวานก็เลยทำลายเลย ทำลายแล้วก็ให้เขาอยู่แบบสบายๆนะครับ ก็วันนี้ก็ภาคอีสานตอนบนเราอาจจะมีสายๆมาอาจจะมีเมฆนะครับ อาจจะมีเมฆบังแดดให้นะครับ ทางอีสานตอนบน แต่ที่อื่นๆในช่วงเช้าช่วงกลางวันก็จะมีแดดนะครับ มีแดดแจ่มแจ้งเลยนะครับ จนบ่ายแก่ๆมาถึงค่ำถึงจะมีเมฆปกคลุม โดยเริ่มจากอีสานตอนล่างและก็อีสานตอนบน สรุปวันนี้มีฝนอยู่ตามรอยต่อเขมรนะครับ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็ด้านบนก็เชียงราย พะเยา น่าน ขยับลงมาหน่อยก็หนองคาย อุดร บึงกาฬนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่องฟ้าหาฝน เช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2567